สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ก็พบกับครูรุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูรุ้งก็จะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นั่นเอง เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าครูรุ้งจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อะไร เอ๊ะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ มาดูกันเลย แตนแตนอะไรเอ่ยคะลูก กังหันลมนั่นเอง วันนี้ครูรุ้งก็จะพาเด็กๆทำกังหันลม ถ้าเด็กๆอยากทำแล้ว เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ อะไรคะ สีเทียนนั่นเอง ต่อมาอุปกรณ์อันต่อไป อะไรคะลูก กรรไกร อุปกรณ์ชิ้นต่อไป หลอด กาแฟนั่นเอง ดูสิคะว่าหลอดกาแฟ มีกี่สี มันมีทั้งหมดกี่สีลูก 3 สีด้วยกันนั่นก็คือสีฟ้า สีเหลือง สีชมพู อันต่อไปนะคะ ดูนะ อะไรเอ่ย เขาเรียกว่าก๊อตเทป ชิ้นต่อไปอะไรลูก มองใกล้ๆดูซิเห็นไหมคะ เข็มหมุด เด็กๆดูนะคะ เข็มหมุดปลายของมันมันแหลมคม เวลาที่เด็กใช้มัน เด็กๆจะต้องระมัดระวังด้วย เพราะถ้ามันทิ่มนิ้วเด็กๆอาจจะทำให้เกิดเลือดออกได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังในการใช้เข็มหมุดนะคะ ชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือ กระดาษ A4 นั่นเอง ที่ขาดไม่ได้ในการทำเลย นั่นก็คือกระดาษ A4 เมื่อเด็กๆรู้จักอุปกรณ์ในการทำกังหันลมแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะไปทำกังหันลม ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการทำและเริ่มทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเด็กๆหยิบกระดาษ A4 ขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบกระดาษ A4 มาแล้วให้เด็กๆวางลงเลยที่พื้น ที่พื้นหรือที่โต๊ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆจับมุม ด้านใดด้านหนึ่ง พับลงไป พับลงไปเลยนะคะ พับให้มันได้เป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวตั้งดีกว่า จะได้เห็นเนาะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ จับมุมไม่เท่ากัน มุมตรงปลายต้องเท่าต้องแหลมคมเลยนะคะ เมื่อเด็กได้แล้ว เด็กๆก็กรีดลงไปเลย พับลงไปเลย แป๊บนึงนะ เด็กๆก็รูดไปเลย เมื่อเด็กรูดแล้วเด็กก็จะเห็นไหมคะ มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัดตรงปลายส่วนที่เราไม่เอาออก เดี๋ยวลุงเอากรรไกรขึ้นมาตัดก่อนนะ เด็กๆตัดเลยนะคะ ปึ๊บ เวลาใช้กรรไกรเด็กๆจะต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้าเด็กๆไม่ระวังมันอาจจะโดนนิ้วมือของเด็กๆได้ เมื่อเด็กตัดออกมาเสร็จแล้วดูสิคะ ได้ออกมาเป็นรูปทรงอะไรเอ่ย รูปทรงอะไรเอ่ยลูก รูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆ ทำไมถึงเรียกว่ารูปทรงสามเหลี่ยมล่ะคะ ถูกต้อง ก็เพราะว่ามันมีมุมด้วยกันทั้งหมด 3 มุมนั่นเอง มาช่วยนับกันสิคะว่ามีทั้งหมด กี่มุมจริงหรือเปล่าที่บอกว่ามี 3 มุม นั่นก็คือ มุมที่ 1 2 3 ถูกต้องกับที่เด็กๆบอกเลย มันมีด้วยกันอยู่ 3 มุม มันจึงเรียกว่าสามเหลี่ยมนั่นเอง เมื่อเด็กๆได้สามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆกางออก ค่อยๆกางออกมาเลยนะ แต่น ดูซิแปลงร่างออกมาแล้ว เมื่อเด็กๆได้สามเหลี่ยมกางออกมาแล้วกลายเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง สี่เหลี่ยมของมันแบบนี้เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส พูดตามค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่เรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นก็คือ ทุกด้านจะมีความยาวเท่ากันหมด เราจึงเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง เมื่อเด็กกางออกได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ให้เด็กๆพับให้กลับมาเป็นรูปสามเหลี่ยมอีกครั้ง แต่มีข้อแม้ว่าไม่เอารอยเดิมแล้วนะหมุนกระดาษหน่อย จากมุมตรงไปข้างบนกับมุมตรงไปข้างล่าง พับเข้าหากัน พับเข้าหากันเลย เสร็จแล้วเด็กๆรีดนะคะ รีดให้มันได้เป็นมุมสามเหลี่ยมเหมือนเดิม อ้าว เป็นหรือยัง สามเหลี่ยมแบบนี้ เมื่อเป็นแล้วเด็กๆกางออกค่ะ เด็กๆเห็นหรือยังว่าในรูปสี่เหลี่ยมนี้ เรามีรูปสามเหลี่ยมที่ซ่อนอยู่ในสี่เหลี่ยมกี่รูป ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก นั่นก็คือ 4 รูปด้วยกันมาดูมีรูปตรงไหนบ้าง รูปที่ 1 2 3 4เรามีรูปสามเหลี่ยมซ่อนอยู่ในนี้อยู่ตั้ง 4 รูปนั่นเอง เมื่อเด็กๆได้แล้ว ได้เหมือนครูรุ้งแล้ว เด็กๆลงมือวาดรูปตกแต่งระบายสีให้สวยงามเลย เอาสีขึ้นมาระบายเลยนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครูรุ้งระบายไว้เรียบร้อยแล้ว ดูสิคะครูรุ้งใช้สีอะไรบ้างในการระบายสี มีสีอะไรลูก สีเหลือง ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า yellow yellow แปลว่าสีเหลือง ต่อมาสีที่สองที่ครูรุ้งใช้ก็คือสีส้ม ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า orange แปลว่าสีส้ม เมื่อเด็กๆระบายสีเด็กๆต้องระบายทั้งสองด้านด้วยนะคะครูรุ้งเห็นครูรุ้งไหมคะครูรุ้งระบายทั้งสองด้านเลย เมื่อเด็กๆระบายเสร็จแล้วทีนี้ ขั้นตอนต่อไปยากมากเลย เด็กๆเอากรรไกรขึ้นมาค่ะ ได้กรรไกรแล้ว เด็กๆตัดเลยนะคะลูก เวลาตัดเด็กๆตัดระหว่างสี เหลืองกับสีส้มหรือพูดง่ายๆว่า จากสามเหลี่ยมขึ้นไป ตัดเลย เวลาตัดเด็กๆอย่าตัดให้ถึงกึ่งกลางนะคะ เด็กๆเว้นไว้ประมาณ1นิ้ว เห็นไหมคะครูรุ้งตัดถึงไหมคะครูรุ้งตัดไม่ถึงตรงกลาง เมื่อตัดชิ้นที่1เสร็จเด็กๆหมุนมาตัดอันที่2ต่อเลย เวลาตัดเด็กๆระมัดระวังนิ้วตัวเองด้วยนิดนึงนะคะ ชิ้นที่2ก็เช่นกัน เวลาที่เด็กๆตัดเด็กๆไม่ต้องตัดเข้ามาเยอะ เหลือไว้ประมาณนิ้วนึง ตัดครบ4เส้นหรือยัง เส้นที่อยู่ระหว่าง ไขว้กันไว้ ครูรุ้งจะตัดครบแล้วนะครูรุ้งเหลืออันสุดท้ายแล้วนะ ทีนี้ตัดเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะ มันขาดออกจากกันไหมคะลูก ถูกต้อง มันไม่ขาดออกจากกัน ถ้าเด็กๆคนไหนทำขาดออกจากกันแสดงว่าทำผิด เด็กๆลองทำใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ใกล้จะเป็นกังหันลมแล้ว เด็กๆจะได้เล่นแล้ว เด็กๆจับมุม พับลงไป เอาไปอยู่ใกล้ๆตรงกลางเลย ใช้นิ้วช่วยดันไว้แบบนี้นะคะ ต่อมาจับสีส้ม เอาไว้ตรงกลางเช่นกัน ใกล้เป็นแล้วใกล้เป็นแล้วเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นฝั่งนี้บ้าง ฟึบ เด็กๆก็มาไว้ตรงกลาง ฟึบ อันสุดท้าย ฟึบ เด็กๆได้ดังรูปหรือยังคะ เมื่อได้แล้ว เด็กๆจับไว้นะคะ อย่าปล่อยออกมา ถ้าปล่อยออกมามันก็จะกางออก เสร็จแล้วให้เด็กๆนำเข็มหมุดขึ้นมา เอาเข็มหมุดขึ้นมาเลย ครูรุ้งเอาเข็มหมุดมาแล้ว หลังจากนั้นเด็กๆทิ่มเข้าไปตรงกลางที่มันอยู่กึ่งกลางเด็กทิ่มเข้าไป เวลาที่เด็กๆทิ่มเด็กๆต้องระวังนิ้วของตัวเองด้วย ไม่เช่นนั้นเข็มทำไมคะ ทิ่มมือของเด็กๆได้ ทำให้เกิดเลือดออกเด็กๆบาดเจ็บ ถ้าคนไหนทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ค่อยๆแทงขึ้นมาปึ๊บ เด็กแทงออกมาหรือยัง รุ้งแทงเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดังรูป เด็กเอานิ้วสอดเข้าไปจัดทรงให้มันหน่อย เผอิญว่ามันไม่ติดอีกอันนึง คุณลุงก็ต้องถอดออกมาใหม่ ไม่ต้องตกใจนะคะลูก ถ้ามีบางอันหลุดเด็กๆก็ถอดเข็มหมุดขึ้นมาใหม่ ถอดขึ้นมาใหม่ แต่แล้วเด็กๆจับเข้าไปใหม่ มันอาจจะหลุดได้ จับเข้าไปใหม่ เสร็จแล้วเด็กๆก็เอาเข็มหมุดทิ่มเข้าไปอีกทีนึง ค่อยๆทิ่มนะคะ เกิดขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ เมื่อเด็กๆได้แล้ว ปึ๊บ เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย เสร็จแล้วให้เด็กๆจับไว้นะคะ มาหันมาข้างหลัง เด็กจะเห็นเข็มหมุด ทีนี้เด็กๆนำหลอดออกมา ครูรุ้งก็จะเลือกใช้หลอดสีฟ้า เด็กๆอาจจะใช้สีอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูรุ้งนะคะ เอาตรงส่วนข้างบน ทิ่มกับเข็มลงไปค่ะ เวลาทิ่มระวังมือด้วยนะคะ ปึ๊บ ถ้าใครทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วย ปึ๊บ ได้เรียบร้อย ครูรุ้งแทงลงไปข้างหลังเรียบร้อยแล้ว ติดกับกังหันลมเลย ติดกับที่เราทำเมื่อกี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้ยากจริงๆ ให้ผู้ปกครองช่วยให้เด็กๆ หักงอเข็มหมุด ฟึบ ค่อยๆหักงอนะคะ ระวังตัวเองด้วย ฟึบ ครูรุ้งหักเรียบร้อยแล้ว ฟึบ เอามาติดไว้ที่หลอด เสร็จแล้วเด็กๆนำก๊อตเทป ไม่ต้องตัดยาวเท่าไหร่นิดนึง มาพันไว้ตรงเข็ม หลอดและเข็มเพื่อที่ทำไมเด็กๆเล่นมันจะได้ไม่โดนมือเด็กๆนั่นเอง เด็กๆพันให้เรียบร้อยเลย เด็กๆพันเสร็จหรือยังคะ พันเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้กลายเป็นอะไรเอ่ย กลายเป็นกังหันลมนั่นเอง เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว กังหันลมของคุณลุง สวยไหมคะ ถ้าสวยแล้ว สำหรับวันนี้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราก็คือการทำกังหันลมนั่นเอง ตอนนี้คุณลุงก็ทำเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คุณลุงก็ต้องขอตัวลาเด็กๆทุกคนไปก่อน คุณลุงจะไปเล่นกังหันลม อย่าลืมเอากังหันลมที่ตัวเองทำไปเล่นกันให้สนุกนะคะ สำหรับวันนี้คุณลุงก็ขอตัวปาเอากังหันลมของคุณลุงไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย